บอกให้รู้คนอย่างฉันนั้นมันไม่ใช่ของฟรี อยากได้ต้องดีดีคือไว้เอาใจกับใจมาแลกกัน Say yes say no อยู่ที่เธอจะดีสักแค่ไหน จะคิดจะเอาฉันทั้งใจ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะเป็นไง
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
กี่รอบ
สองรอบ
<laughs> ลืมติดไมค์ดิฉันเพิ่งลงเครื่องมาคุณ
มาจากเกาหลีเหรอคะ
ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อตายแล
นะค้ะ
ว in trend มากเลย
ค่ะ วันนี้ขอสวยวันหนึ่ง
ตามกระแส ตามกระแสอะไรนะละคร
หนังละคร
ละครอะไร
อันนั้นถ่ายที่เกาหลีหรือญี่ปุ่นล่ะ
ถ่ายที่ที่ไหนเกาหลีหรือญี่ปุ่น
<laughs>
ที่สักที่หนึ่งอะสักที่หนึ่ง <laughs> แหมฉันจะ
เหมือนสองคนนี้จะได้นะอินเทรนด์กับเขานะเปล่าหรอกรู้ว่าเขาถ่ายอยู่ <laughs> แม่ ค่ะ
on air แล้วค่ะ
ค่ะ ก็แอบซื้อมาจากญี่ปุ่นนิดนึงบังเอิญว่าได้ไปญี่ปุ่นไปปีที่แล้วแต่บังเอิญยังไม่ได้ซักอ่ะ
อืมใส่เลยเพิ่งแกะป้ายด้วย
<laughs> ไม่กล้า เดินไปไหนไม่กล้าไปเที่ยวห้างอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็บอกว่านางพันธุรัตน์มาจากไหน <laughs> อะไรประมาณนี้
ไม่สวยสวยฟุ้งฟิ้งอยู่
ฟุ้งฟิ้งอยู่นะ
อ่าศิลปินเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้
น่ารักมากเลยอ่ะ
เข้ากับชุดเราเลยเข้ากับหน้าตาด้วยเข้ากับวัยด้วยอ่ะ G20 ศิลปินกลุ่มหญิงอันดับ2อุ้ยมีหลายคนมากเลยสมาชิกทั้งหมด7คนค่ะภายใต้สังกัดโมโนมิวสิก
โมโนมิวสิก
ซึ่งมีผลงานเพลง
เพลง
Magic Hour
ว้าวเกาหลีอ่ะ
เวอร์ชัน Korea Korea
อันไหนเนี่ย
Korea
<laughs> ดิฉันจะไม่ไปประเทศนี้แล้ว <laughs> เพราะเธอพูดเหมือนจะงาบคนเกาหลีทั้งประเทศอะไรประมาณนี้
ไม่ไม่ใช่ target เรา target เราฝรั่ง
อะไร อะไร มิน่าทุกวันนี้ถึงได้อยู่ที่บ้านคนเดียว <laughs> ไม่มีใครคบ
เอาเพลงเมื่อกี้นะคะของฟรีไม่มีในโลก ก็น่ารักน่ารักเบา
วันนี้ ดิฉันเตรียมเรื่องมาเล่า
ๆอะไร
สนุกด้วย มิน่าเลยอะเธอ
ทำไม
แอบเสียงนิดนึงนะมีเสียงหัวเราะด้วยมีเสียงหัวเราะด้วย
เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องแบ๊วๆด้วยใช่ปะ
ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
เอาว่ามา
เดี๋ยวดิฉันแววแตกเดี๋ยวช่วงเที่ยงแถวซอยละลายซับสีลมก็มีสาวๆพนักงานออฟฟิศอยู่เต็มทุกโต๊ะ
อืม
มีการสั่งอาหารนะ เด็กเสิร์ฟก็รับออเดอร์มานะแล้วก็ไม่ชอบจดเพราะมีความจำที่เก่งมาก
ค่ะ
เลิศก็คือโต๊ะแรกสั่งพี่เอานมเย็นกับเส้นใหญ่น้ำพิเศษนะ โต๊ะที่สองสั่งพี่เอานมเย็นเส้นเล็กแห้งเอาเนื้อติดซี่โครงด้วยนะ
อืม อืม
โต๊ะที่สามทาง สั่งนะคะพี่ขอนมเย็นกับชาเย็น โต๊ะที่4ดูแล้วเหมือนปกติใช่ไหมเอาแกงกะหรี่หมดเลยนี่เราไม่จดหรอเขาก็บอกอ๋อไม่เป็นไรครับผมจำได้เอาหมดทุกคนเลยใช่ไหมครับสบายสบาย
ใช่
ยังจำได้อีกนะ
เราจำไม่ได้เรายังจำไม่ได้
โต๊ะที่5เอาเส้นเล็กเอาเนื้อสดนะใส่ตับด้วย โต๊ะที่6น้องพี่เอาเส้นเล็กใส่ตับนอกนั้นมีอะไรใส่มาให้หมดเลยนะ บอยตะโกนสั่งต่อโต๊ะที่1นมใหญ่มาก <laughs> หัวสรุปนะโต๊ะที่2นมเล็กแห้งติดซี่โครง อีฉันอ่านเข้าตัวเองหรือเปล่าเนี่ยโต๊ะที่3นมดำ เอ๊ะอยู่ใกล้ๆดิฉันโต๊ะที่4กะหรี่ทั้งโต๊ะเอ๊ะ เริ่มแย่นะคนที่สั่งมาโต๊ะที่5สรุปเล็กสดใส่ตับนี่ธรรมดาเนี่ยโต๊ะที่ 6เด็ดสุด
อ่า อ่า
โต๊ะที่6เล็กตับใส่ตด
คืออะไรอ่ะ
มันใส่ทั้งหมดไง
อ๋อใส่ตอน <laughs> เออนะคนช่างคิด
นม ดิฉันสนใจนมเล็กแห้งติดซี่โครงก็คือเอานมเย็นเส้นเล็กแห้งเอาเนื้อติดซี่โครงด้วยนะ
อ่า เขาเป็นไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าเป็นคำของไอ้นี่เขาเด็กเสิร์ฟ
สั้นๆไงโต๊ะ 4กะหรี่ทั้งโต๊ะนี่คือก็มีสั่งนะว่าก็คือเอาแกงกะหรี่หมดเลย
เอ อ อืม
นะก็คือกะหรี่ทั้งโต๊ะ
เขาเรียกว่าเป็นเรียกเป็นเทคนิคเขาเทคนิคเขา
เรา ไม่เข้าร้านนี้ดีกว่า
เราชอบนะอะไรแบบเนี้ย
ไปร้านอื่นนะอย่างเงี้ยสั่งเสร็จบอกกะหรี่ทั้งโต๊ะอย่างนี้
เออ
<laughs> ยุ่งเหมือนกันเดี๋ยวมีเรื่องอีกเรื่องนึงติดตามชมแล้วกันคุณผู้ชมมีเรื่องเมาเยอะวันนี้
อ่ะ เอาวันนี้เรามีข้อมูล
จาก ทางต่างเช่า
จะ ถังต่างเช่า
เขาเรียกอะไรนะ
ทางต่างเช่า
ใช่มันไม่ใช่ถังนะเธอ
อืม ทางต่างเช่า
ถังนั่นน่ะถังน้ำที่บ้านเราอันนี้ตังถังเช่านะคะ
ตังถังเช่า อ่า
มาดูสมุนไพรจีนอีกตัวหนึ่งนะคะที่มีอยู่ในโสมต่างเช่าของเราตอนแรกเราบอกไปแล้วว่ามีโสมเกาหลีในเทปที่แล้วโสมจีนสิ
ใช่ค่ะ สมจีนสมเกาหลี
โสมจีนโสมเกาหลีโสมประเภทเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เบรกนี้มาคุยถั่งเช่ากันค่ะหรือว่าตังถั่งเช่านะคะเป็นสมุนไพรจีนค่ะมีความหมายว่าหญ้าหนอน
ค่ะ อืม
ดิฉันก็เอ๊ะหนอนแล้วกินได้เหรอฤดูหนาวเป็นหนอนฤดูร้อนเป็นหญ้าเกิดจากหนอนผีเสื้อแถบที่ราบสูงทิเบตค่ะจำศีลอยู่ใต้ดินในฤดูหนาว
ย่าหนอน อือฮึ อือฮึ อืม ค่ะ
โอ้โหไปหามาซะตูกสะพอของเอ็ดในตระกูล อายาอ่านไม่ออกอันเนี้ย
ในตระกูลอะไรคะ
Ophiocordyceps ขออภัยค่ะ <laughs> ภาษาอังกฤษไม่กระดิก อาศัยเป็นปรสิตและเติบโตสร้างเส้นใยออกมาส่วนหัวของตัวหนอนในฤดูร้อนมีชื่อทางวิทยาศาสตร์อีกแล้วช่วยหน่อยได้ไหมอะ
ค่ะ ตัวเดิมเลยค่ะ
Ophio Cordyceps science ขออภัยค่ะถ้าพูดผิด <laughs> ซื้อน้ำลายเลยเธอยากเออ
เออ เออ เออคือมันยาวอะค่ะคุณพี่ก็
อ่ะ ค่ะ
ย่อได้ค่ะย่อได้
พบที่ไหนบ้างพบที่ไหนบ้าง
พบได้
ค่ะ
พบตัวเห็ดถั่งเช่าเนี่ยค่ะพบได้ในทิเบตมณฑล
ค่ะ ค่ะ
ชิงไห่ค่ะมณฑลเสฉวนมณฑลกานซูมณฑลยูนานนะคะแถบเทือกเขาหิมาลัยในอินเดียภูฏานนะคะแล้วก็เนปาลค่ะมีสรรพคุณในการย่อย
วน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หย่อนและเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
อ้าว
บรรเทาอาการ
รัก
บรรเทาอาการหย่อนและเพิ่ม
สมรรถภาพทางเพศ
สมรรถภาพทางเพศดิฉันอ่านรวบรัด
ของใครหย่อนของใครหย่อนก็โอเคทำให้ตึงซะ
ใครไม่มีก็เพิ่มขึ้น
<laughs> อะไรประมาณนี้
รวมถึงเชื่อว่าสามารถรักษาโรคมะเร็งได้อีกด้วยค่ะคุณพี่
อืม อ่า
นั่นมีความต้องการในท้องตลาดสูงเพราะว่ามีราคาที่แพงมากใช
ราคาแพง พูดเล่นนะคะเมื่อสักครู่ก็เอามุกนะ
่
จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
ไม่จริงๆเขาสรรพคุณเขาอย่างนั้นจริงๆคุณพี่อืม
<laughs> นิดนึงนิดนึง ใช่ค่ะ มาดูในส่วนของถั่งเช่านะคะถ้าเกิดนำไปผสมกับหนอนตามสูตรยาจีนเพื่อปรุงเป็นยาบำรุงร่างกายจะได้สรรพคุณหลายประการด้วยกันค่ะบำรุงไต
ค่ะ อืม
เสริมระบบภูมิคุ้มกันบรรเทาอาการอ่อนเพลียนะคะบรรเทาอาการภูมิแพ้บรรเทาอาการไอและก็ละลายเสมหะค่ะ
ค่ะ อืม
บรรเทาอาการหอบหืดดิฉันหอบแล้วนะเนี่ยเธอ
อืมจริงๆพี่
บรรเทาอาการหย่อนแล้วก็เพิ่มสมรรถภาพทางเพศอย่างที่บอกชะลอความชราเอ๊ะสอง
หมอพี่เจนนะ ชะลอความชราด้วย
ข้อนี้เราสองคนชอบเนาะ <laughs> มาทีไรเรื่องชรานี่
แต่หาเพื่อนหาเพื่อนด้วย
ใช่แล้วก็เป็นยาบำรุงที่ดีสำหรับผู้ป่วยที่เพิ่งจะฟื้นไข้ค่ะโอ้โหสรรพคุณเยอะมากนะ
ใช่ค่ะอืมเขาบอกนอกจากนี้ทางรายงานทางการแพทย์นะคะพบว่า
อืม ค่ะ
สารสกัดจากถั่งเช่ามีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดด้วยค่ะ กระตุ้นสมรรถภาพการทำงานของต่อม หมวกไตนะคะ เสริมภูมิต้านทานกับผู้ป่วยโรคไตลดจำนวนครั้งของการฟอกไตได้ค่ะ สมานแผลจากโรคเบาหวานนะคะ ลดการ เติบโตของเนื้องอกและเซลล์มะเร็งด้วยค่ะคุณพี่
ก
อืม็
จริงๆมีบทความเผยแพร่ด้วยนะคะจาก รองศาสตราจารย์ดร.นพมาศสุนทรเจริญนนท์นะคะและคุณธิดารัตน์จันดรค่ะสำนักงานข้อมูลสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์
ค่ะ
มหาวิทยาลัยมหิดลก็มีข้อมูลเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะซึ่งก็มาดู
ค่ะ
ในผลการรายงานวิจัยในคนนะคะ พบว่านะคะจากกรณีศึกษาต่อการกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศผู้ชาย 22 คนค่ะใช้ถั่งเช่าเป็นอาหารเสริมนะคะพบว่าช่วยเพิ่มจำนวนของสเปิร์มในอสุจิได้ 33%
โอ้โห
โอ้โหเห็นไหม
เนี่ยถ้าใครอยากทำลูกนะ
แล้วก็ แล้ว <laughs> มีผลลดปริมาณของสเปิร์มที่ผิดปกติ
เหมาะ
29% เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในส่วนของการวิจัยในคนนะคะเพราะว่าเวลาหมดพอดีเดี๋ยวมาต่อกันเบรกหน้าค่ะ
สักครู่ค่ะ
Hurry up baby now Baby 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 love RT20 너와 눈이 마주칠 때
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะ
ค่ะช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ นี่ดิฉันหยิบสคริปต์มาท่องแล้วต้องวางใหม่ใช่ไหม เพราะว่าก่อนเจ็บรายการคือมันต้อง เยอะๆอะไรประมาณนี้
อ่ะเบรกนี้คุณพี่เอาเรามาต่อเรื่อง โสม
กระตุ้นเมื่อกี้ดิฉันบอกแล้วนะว่าในส่วนของถั่งเช่านะคะ
ถั่งเช่าไม่ใช่โสม
กระตุ้น สมรรถภาพทางเพศค่ะพบว่าผู้ชาย 22 คนนะคะขอรีไวล์กลับมาอีกครั้งหนึ่งใช้ถั่งเช่าเป็นอาหารเสริมนะคะ นี่คือ
อืม
ผลวิจัยค่ะพบว่าช่วยเพิ่มจำนวนสเปิร์มในอสุจิได้ 33% ค่ะ
อือฮึ
ลดปริมาณของสเปิร์มที่ผิดปกติได้ถึง 29% ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีกรณีศึกษาในผู้ป่วยทั้งหญิงและชาย 189 คนค่ะ ก็เยอะทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามีความต้องการทางเพศลดลง อ้าว
ทำไมคะ
ดีไหมเนี่ย นะคะ ผลการวิจัยพบว่าถั่งเช่าสามารถช่วยทำให้อาการแล้วก็ความต้องการทางเพศสูงขึ้น
66%
66% เมื่อกี้อ่านประมาณว่าเหมือนกับว่าเพศลดลงจริงๆแล้วคนไหนที่มีความต้องการทางเพศลดลง
อืม
นะคะ พอเราทานเข้าไป
พบว่าทานเข้าไปแล้วสามารถทำให้
66% โอ
ความต้องการทาง้เพศเพิ่มขึ้น
นอกจากนี้นะคะ มีรายงานวิจัยสนับสนุนว่าการรับประทานถั่งเช่าจะช่วยปกป้องและช่วยให้การทำงานของต่อมหมวกไตฮอร์โมนจากต่อมไทมัส แล้วก็จำนวนของสเปิร์มสามารถ ปฏิสนธิได้ถึง 300% ว้าวเพิ่มความต้องการทางเพศผู้หญิงได้
อืมเยอะมากเลยอ่ะ
86% พี่เจนสั่ง2โหล
แต่ละ
<laughs> โหลเดียวไม่พอ อ้าว
สั่งสองโหลเลยใช่ไหม
เพิ่มสมรรถภาพไง เพราะปกติก็น่าอายุมากแล้วก็หายไปเลย
เออ อืมต้องมีบ้างอะไรบ้างนะกันมงกันบ้านทำกันบ้าง
ค่ะอ่ะ ข้อต่อไปเป็น
ข้อต่อไปกรณีศึกษาฤทธิ์กระตุ้นแบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยทำการศึกษาในผู้ชาย 5 คน อายุเฉลี่ยประมาณ 35 ปีนะคะ ที่ ถุงลมกระตุ้นทำให้อักเสบ พบว่าถั่งเช่าเนี่ยค่ะมีฤทธิ์ลดการสร้างสารที่ทำให้เกิดการอักเสบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ มันเป็น
เหมือนกับว่าส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานดีขึ้นแต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษา อ่า เป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์
interleukin 6อะไรประมาณนี้ก็เยอะนะคะ
ใช่ค่ะหลายตัวมากเลยค่ะใช่แล้วก็ศึกษากรณีศึกษาฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ
interleukin ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยการให้ผู้ป่วยเบาหวานนั่ง โดยการให้ผู้ป่วย
เบาหวาน
เบาหวานรับประทานถั่งเช่าปริมาณ3กรัมต่อวัน
ถั่งเช่าค่ะ ค่ะ
พบว่าสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ถึง 95%เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วกลุ่มที่รักษาด้วยยาแผนปัจจุบันสามารถควบคุม
น้ำตาลใน
ระดับน้ำตาลได้เพียง
ค่ะ
54%
โอ้โหสูงมาก
อืม สูงนะถือว่าสูง
นะคะนี่คือคุณสมบัติที่เราก็ไม่เคยทราบกัน
แต่ต้องแต่ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็เป็นเวลาต่อเนื่อง
ประจำต่อเนื่องนะคะไม่ใช่ทานเม็ดเดียวมาวัดกันเลยน้ำตาลในเลือด
ใช่ค่ะ ก็คงจะไม่เห็นเนาะเออ
แย่นะคะอย่างนี้ไม่เอานะข้อสุดท้ายค่ะมาดูกรณีศึกษาฤทธิ์ต่อการฟื้นฟูระบบการทำงานของไตนะคะนี่คือข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะจาก
อืม
ในส่วนของเขาเรียกว่าข้อมูลของสมุนไพรนะคะสำนักงานข้อมูลสมุนไพรค่ะ
ใช่ค่ะ
และรู้สึกว่าลิ้นดิฉันพันกันแล้วล่ะคุณ โดยให้ผู้ป่วยภาวะไตวาย เรื้อรังนะคะรับประทานถั่งเช่าประมาณ 3-5 กรัมต่อวันนะคะคือไตวายเรื้อรังพบว่าถั่งเช่าทำให้การทำงานของไตมีประสิทธิภาพดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลังพบว่าผู้ป่วยรับประทานถั่งเช่าต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน 1 เดือนนะคะแล้วก็สามารถช่วยลดอาการแทรกซ้อนต่างๆที่เกิดจากภาวะไตวายได้ค่ะเช่น
หนึ่งเดือน ค่ะ ใช่ค่ะ ลดความดันโลหิต
ลดความดันโลหิต ลดระดับโปรตีนในปัสสาวะค่ะ
ค่ะลดการเกิดภาวะโลหิตจาง
และก็ช่วยเพิ่มเอนไซม์ด้วยนะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะมีรายงานของผู้ป่วยที่ทำงานของไตบกพร่องจากการใช้ยา
อืมซึ่งเป็นสาร ใช่ เจนทามิกซินค่ะ
เจ นตามิซินนะคะรับประทานถั่งเช่า
ค่ะ
4.5 กรัมต่อวันจะทำให้ผลการทำงานของไตดีขึ้นเป็นปกติ 89% ค่ะ
อือหือ
เปรียบเทียบจากกลุ่มที่ควบคุมหลังรับประทานอาหารถั่งเช่าภายใน 6 วันโอ้โห
อืม เห็นไหมบอกแล้วต้องทานต่อเนื่องอืม
เป็นไงล่ะ นี่คือนะคะที่อยู่ในเราก็มี สินค้าผลิตภัณฑ์ชนิดนี้เหมือนกันที่มีส่วนผ
ใช่ใช่ค่ะ
สมของโสมแล้วก็